สวัสดีครับพี่ เหมือนหายจาก5ยกที่กรุงเทพที่ไปนานปะ
6 เดือนครับ
6 เดือนไปต่อยทีมชาติไหม
แต่ ใช่ครับ
ต่อยครั้งสุดท้ายที่อตก แล้วหาย
แล้วก็เพิ่งต่อยวันที่14มาครับ
14ที่
กาฬสินธุ์ครับ
อ๋อไปต่อยกาฬสินธุ์ ที่หาย6 เดือนนับกาฬสินธุ์มันไม่นับ หายไป 6 เดือนแล้วมาต่อยกาฬสินธุ์
หาย กาฬสินธุ์หายไป5 เดือนครึ่งครับ6 เดือนพอดีครับครับ
ก็ไฟสุดท้ายคือกาฬสินธุ์นะ
ใช่ครับ
อตกกาฬสินธุ์แล้วหายไปเลยไปเล่นทีมชาติป่ะพี่
ใช่ครับ
แข่งกีฬา
มวยไทยสมัครเล่นครับ
ชิง
ชิงแชมป์โลกครับ
แชมป์โลกที่ประเทศ
ครับ อาบูดาบีครับ
ได้เหรีย
เหรียญทองครับ
ญทองมานะ
ครับ
พูดถึงพี่ก็ติดทีมชาติบ่อยนะชิงแชมป์โลกได้เหรียญทองกี่ครั้งอะ
2 ครั้งแล้วครับ
2 ครั้ง
ครับ
นี่เป็นครั้งที่2เข้าร่วมกี่ครั้งชิงแชมป์โลก
เข้าร่วม2 ครั้ง
2 ครั้งก็ได้ทอง2 ครั้งเลยรุ่นอะไรกี่โลพี่
ครับ 48ครับ
48แล้วเที่ยวนี้กลับมาชก5 ยกที่บ้านเราอีกครั้งหนึ่งในรอบประมาณ 5-6 เดือนเจอใครครับ
ครับ เจอกับ เสกสิทธิ์ครับ
เสกสิทธิ์
ครับ
มวยอะไรยังไงอะพี่
มวยฝีมือครับเสกสิทธิ์ครับ
มวยฝีมือรุ่นน้อง ไม่เคยต่อย
ไม่เคยครับ
ชกที่ไหนพี่
อยู่แปดริ้วครับฉะเชิงเทราครับ
วันที่5 ตุลาใครจัดครับพี่ก๊อฟแปดริ้วจัด
ครับ ครับก็แปดริ้วจัด
พิกัดไหนอะพี่
113 ปอนด์ครับ
13นี่โอเคไหม
ก็น้ำหนักปล่อยๆครับครับก็ต่อยเวทใหญ่ครับ
ถ้ากลับมาขยับได้สัก 2-3 ไฟต์นี่เท่าไหร่ทำได้
111 112ครับ
11 12ทำได้อันนี้110 113 นะครับก็เหลือไม่กี่วันแล้วเนาะ
3ครับ ครับ ครับ
เก็บตัวฟิตซ้อมประมาณ3 สัปดาห์ได้ไหมไฟต์นี้
ได้ครับครับเก็บตัวมาเรื่อยๆครับต่อยจากกาฬสินธุ์เสร็จแล้วก็เข้าค่ายเลยครับ ครับ
ต่อยกาฬสินธุ์แล้วก็ไปทีมแล้วก็เข้าค่ายมาแล้วไปทีมชาติ
ใช่ ไปทีมชาติก่อนครับ
อ๋อที่อตกเสร็จก็หายไป
ทีมชาติก่อน ครับไปเก็บตัวทีมชาติครับ
ไปทีมชาติ
ครับ
แล้วกลับมาขยับไฟอีกแล้วที่กาฬสินธุ์
ใช่ครับครับ
เมื่อล่าสุด
ครับ
กาฬสินธุ์นี่ประมาณเดือน
ต้นเดือนที่แล้วครับ
ต้นเดือนที่แล้ว
ครับ
แล้วนี่เป็นไฟที่2ในการ comeback กลับมา
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวดูนะวันที่5เนาะ
ครับ
นะครับเจอกับนักมวยรุ่นน้องอย่างเสกสิทธิ์มวยฝีมือเขามวยสายไหนเสกสิทธิ์
ครับ เพชรยินดีหรือเปล่าครับ
หรอไม่ผมจำ
นั่นน่ะ ทอแสงเทียนน้อยอะครับ
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่รู้ครับ เห็นเพิ่งต่อย2 เดือนที่แล้วนะครับ
แล้วเที่ยวนี้กลับมาชกศึกไหนเนี่ย
น่าจะ เก็บเพชรยินดีครับ
เอาจริงเหรอเอาย้ายมานี่เลยเหรอ
ครับ ย้ายมาอยู่กับอาจารย์เลยครับ
ย้ายมาอยู่ก็สายศึกนี้เลย
ใช่
เคยชกเพชรยินดีไหม
เคยครับครับช่วง10 ปีก่อนอยู่เพชรยินดีครับ
10 ปีก่อน
ครับเข้ามาต่อยมวยกรุงเทพครั้งแรกก็อยู่เพชรยินดี
ตอนนั้นปะทะใครบ้างอะพี่ตอนเพชรยินดีเข้ามาแรกๆที่มาในเมืองกรุง
ต่อยชายล่าครับ
ต่อยชายล่า
แล้วก็
ชายล่าไหน
ชายล่าพอหลักบุญครับ
พอหลักบุญอ๋อเมื่อก่อนชายล่าก็เพชรยินดี
แล้วก็ต่อยกัมมนาทต่อย
กัมปนาท
พอหลักบุญ
พอหลักบุญ
ครับแล้วก็ แพรวพราวครับ
แพรวพราว
ดีเซลเล็กครับ
ดีเซลเล็กด้วย แล้วก็ หายจากเพชรยินดีไปกี่ปี
เยอะ ก็ ไม่หายนะครับก็ย้ายศึก
ย้ายศึกไปอยู่กลุ่ม
ครับ จิตรเมืองนนท์ครับ
จิตเมืองนนท์
ครับ
แล้วก็กลับมาเพชรยินดีอีกรอบหนึ่งในรอบประมาณกี่เดือนกี่ ปีนะ
นานครับ10 ปีได้ครับ
10 ปีนะเพชรยินดีอีกรอบนึง10 ปี
ครับ
เพชรยินดีขึ้นรายการยังไม่รู้ว่ากับใครมั้ย
ครับ
เสนอน้ำหนักอะไรไปพี่
อยู่ที่อาจารย์ครับอาจารย์ว่าจะไม่รู้จะเสนอไหนรอให้ทำร่างกายก่อนครับ
แต่ที่ชอบก็11
ครับ11 12
12 เนี่ยนะกำลังสวยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ผมขออนุญาตรบกวนเวลาแป๊บเดียวครับก็เล่นมวยต้องออกตัวกันหน่อยนะครับใครอยากออกตัวกับผมพักยกเอกชุมพรครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย add ไลน์ไปเลย @aek86 นะครับใส่ at ข้างหน้าตามด้วยตัว A ตัว E ตัว K แล้วก็เลข 8 กับเลข 6 นะครับหรือว่าจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ข้างๆผมนะครับพักยกของผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับจบ 1 คู่ผมเคลียร์เงินเลยแล้วก็เล่นน้อย100 200เนี่ยสวยงามมากครับเพราะว่าของผมเนี่ยจริงๆแล้ว10 บาทก็เล่นได้นะครับเอาไว้ออกตัวเอาไว้ลุ้นเอาไว้เชียร์ของผมเนี่ยผมการันตีเรื่องของคุณภาพเรื่องของระบบแล้วก็เรื่องของการเงินใครมีปัญหาผมตามให้ทุกกรณีผมรับผิดชอบทุกกรณีนะครับแล้วก็ไว้ใจได้ครับหายห่วงฝากนะครับพักยกเอกชุมพร @aek86 ขอบคุณและสวัสดีครับ